สวัสดีครับ ผมชื่อเติร์ดนะครับ อยู่ทีม Baby Style นะครับ ตอนนี้ขับรถ Honda Civic เอฟ ดี อยู่ รถคันนี้เป็นรถย้ายของครับ ช่วงล่างครบ ภายในก็ขาดบางอย่างนะครับ part รอบคันตอนนี้เป็น Mugen อาร์ แต่ยังเป็น part บ้านเราอยู่ ล้อก็จะเป็น ซี อี ยี่สิบแปด เอส แอล กว้างแปดครึ่ง ออฟ สี่สอง นะครับล้อแท้ เบิก N Sport มา กระจกข้างตอนนี้เป็นทรง Spoon แล้วกัน อ่า ภายในก็จะมีเบาะ Recaro อาร์ เอส จี สีแดงตัวหนึ่งนะครับ เป็นของแท้ แล้วก็เบาะหลังจะเป็นเบาะ Type R เดิมๆ อุ้ยรถบ้านครับค่อนข้างรกนิดนึง
เราใช้งาน
รถใช้งานเนาะ ส่วนเครื่องยนต์ยังเป็นเดิมๆอยู่ อ่ะ เป็น เค ยี่สิบ เอ เดิมๆนะครับ standard จากโรงงาน ก็มีแค่กรองเปลือยอย่างเดียว แล้วก็จูนกล่องฮอนด้าน้ำมัน อี ยี่สิบ ตอนนี้จูนไว้ สองร้อยยี่สิบ ตัวครับผม ไม่ค่อยมีอะไร แต่เดี๋ยวสักพักอาจจะขยับนิดนึง อาจจะเป็น เค ยี่สิบสี่ อ่า มีลูกกั้น มีลูกกั้นเมกาหน่อยนึงครับ แล้วก็แคม แคมเป็นแคมฝาแดงแล้วกัน เนาะ
Feeling การขับเป็นไงครับคันนี้
feeling การขับก็ผมว่าด้วยคุณภาพของโช้ค อาร์ เอส อาร์ มันค่อนข้าง firm อยู่แล้วอะครับ มุดด้วยความเร็วสูงๆก็ค่อนข้างโอเค ยังไม่ยวบไม่ย้วยนะครับ แล้วก็ใช้งานชีวิตประจำวันก็เหมือนขับบนพรมเลย อ่า ตอนนี้ก็ขายอะไหล่ เอฟ ดี ทู ครับ สนใจอะไหล่ชิ้นชิ้นไหนหรือรถใครขาดชิ้นไหนอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ Facebook Third Baby Style หรือไม่ก็โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สอง สี่ สี่ แปด แปด นะครับ รับรับทำรับย้ายของอยู่ครับตอนนี้ จริงๆก็คันเหมือนกันนะ พูดถึงก็อยากทำสักคันหนึ่งแบบตั้งแต่ต้นจนจบเลยเหมือนกัน อยากได้ story ใหม่ๆ หางก็เป็น Mugen อาร์ อาร์ ต้องบอกก่อนว่า part นี้เป็น part บ้านเราครับ ก็มิตรงมิติอะไรมันยังไม่เหมือนของแท้สักเท่าไหร่เนาะแต่ส่วนตัวพอใจแล้วแหละ เพราะยังไม่มีตังค์
ปัญหาหลัก
ปัญหาหลักเลย part แท้ค่อนข้างแพงครับ แพงมาก อย่างฝากระโปรงหน้าเนี่ย Mugen อาร์ แท้มันจะเป็นอลูมิเนียม ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันครับ ท่ออันนี้เป็น
เสียงเพราะดี
ทรงโทดะ แต่ว่างานทีเด็ดบ้านเราเลยครับ เฉลิมเฮดเดอร์ สุดยอดคร่าวๆประมาณนี้ เบรกเป็น เอฟ ดี ทู เดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร อยากให้ฝากถึงน้องๆที่ชอบรถซิ่งใช่ไหม ก็รถซิ่งครับเล่นได้ ขับได้ แต่ขอให้มีวินัยจราจรนิดนึงนะครับ เคารพกฎจราจร มีมารยาทในการขับด้วย เป็นห่วง ชาวบงชาวบ้านบ้าง ขอบคุณครับ อ่าวันนี้มี meeting เอฟ ดี ทู นะครับ ที่ Red Area แล้วเจอกัน อ่ะวันนี้ผมอยู่กับ SpeedSyndrome วันนี้เรามา meeting เอฟ ดี ทู กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถสองคันก่อนดีกว่า ที่ part แตกต่างกันนะฮะ คันแรกก็เป็น เอฟ ดี ทู สีขาว part ฟิล แล้วก็ข้างหน้า Mugen เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดจากเจ้าของรถเลยนะครับ
สวัสดีครับผม ชื่อนกนะครับ ขับรถคันนี้ครับผม เอฟ ดี ทู สีขาว ข้างหน้าเป็น part Mugen ข้างหลังก็มี part ฟิลครับ มี diffuser seal อะไรอย่างเงี้ย ฝาหน้าก็เป็นพวก ฝา Mugen ฮะ กระจัง Mugen ส่วนช่วงล่างอะไรเงี้ยก็ครบแล้ว เป็นของ เอฟ ดี ทู ก็ดูห้องเครื่องนิดนึงแล้วกัน ภายในห้องเครื่องก็ยังเดิมๆอยู่ฮะยังไม่มีอะไร
อันนี้ยังเป็น standard อยู่ใช่ไหมครับ
standard ครับ อี แปดห้า จุด แปดห้า อย่างเดียวครับผม
ม้าประมาณกี่ตัวครับตัวนี้
มาประมาณสองร้อยสามสิบฮะ เดิมๆมันสองร้อยยี่สิบห้าขึ้นมาห้าตัว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูพวกภายนงภายในดีกว่า มันมีอะไรบ้าง ภายในก็เป็นเอ่อ Type R ทั้งคันนะฮะก็เป็นเบาะดำแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเกจ Mugen แล้วก็ใช่ Mugen สามสหายครับผม
ตัวนี้ภายในครบๆเลยใช่ไหมครับ
ครบใช่ครับ ภายในครบๆเลยฮะ มาทั้งคัน คันนี้ กันศาสตร์อ่าวัดอากาศเป็นของ
วัดอากาศเป็นของมูเก้นเนาะ
Mugen ครับ แล้วก็ล้อล้อเป็น
เอส จี สามเจ็ดครับ
ร้อยอีสามเจ็ดฮะ ร้อย อี สามเจ็ดแล้วก็มียางมิชลินเบิกใหม่ Pilot Sport โฟร์ครับผม ก็รวมๆแล้วก็ เกือบเกือบครบทั้งคันอยู่เหมือนกันฮะ feeling อะฮะ พูดถึงในผมขับ Honda มาก็สามสามรุ่นแล้ว สามประตู อี เค เก้า ก็สไตล์ feel เดียวกันฮะ แต่ เอฟ ดี ทู นี่ก็ช่วงล่างดีพอสมควรนะผมก็ แบบว่าเหยียบไกลๆความเร็วสูงเงี้ย มันก็สมรรถนะดีฮะ เข้าโค้งเข้าอะไรดีครับ ก็รู้สึกชอบ ในรถของ Honda รุ่นนี้เหมือนกันนะผม รูปลักษณ์หน้าตามันก็โอเคนะครับ มันก็ เครื่องแรงช่วงล่างดีอะไรเงี้ย ใช้งานได้ รถบ้านแอบซิ่งอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยแบบว่าทำให้คนแบบมันหลงไหลชอบมันอะไรเงี้ยฮะ ครับผม
แล้วก็ feel การขับส่วนตัวผมมองว่ารถรุ่นเนี้ย ช่วงล่างค่อนข้างดีครับค่อนข้างเรียกว่า firm เลยเกาะถนน อ่าโค้งความเร็วสองร้อยยังไม่ค่อยมีอาการ under และ over สักเท่าไหร่นะครับ โช้คผมใช้เป็น อาร์ เอส อาร์ ก็เป็นตัว Sport I เนาะ อาจจะยังไม่ใช่ตัวท็อปครับแต่ว่า เท่าที่หาข้อมูลมาครับเขาว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับการรถที่วิ่งความเร็วสูงๆกันมุงกันมุดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยางยังใช้ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม อยู่เดี๋ยวมีโอกาสจะเปลี่ยนเป็น Pilot Sport แต่จะมาบอกใหม่ว่า feel มันต่างกันประมาณไหนนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราไปดูแจ๊สกันต่อดีกว่ามีแจ๊สมาแจมอีกคันหนึ่ง ไป อ่ะสำหรับแจ๊สคันนี้นะครับ คันนี้เป็น part อาร์ เอส บ้านเรานะครับครบครบเหลือกันชนหลังเป็น minor change อยู่นะครับ ก็จะเป็นจะมีล้อ Evo แท้ นะครับโช้คเทยิน เฟกแซแต่ ได้ทำการ modify วาล์วและน้ำมันโช้คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนห้องเครื่อง คันนี้ทำเครื่องที่กาลาดโมเทคนะครับ ม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ตัวเบาๆเนาะเป็นสเต็ปลูก ไซส์เดิมกำลังอัด มีแคมซิ่งเส้นหนึ่งสปริงวาล์ว แล้วก็คอยดีแล้วก็คัดซิ่งชุดหนึ่งครับ ขับสนุกครับคันนี้ขับสนุกต้นๆวิ่งกับเคได้เลยสบายๆส่วนภายในก็เจ้าของรถเขาชอบเบาๆครับไล่เบา มันก็ลื้อทั้งคันจริงๆนะ เหลือแผงประตูเหลือพงเหลือพรมไว้นิดหน่อย ให้จ่าไม่เรียกครับผม อ่าเห็น คันนี้ครับ เอฟ ดี ทู Part เอ็ม ที อาร์ สีแดง อืม อันนี้น่าจะแท้ทั้งคันนะฮะ อืมเบรกเอเลสครับคันนี้ เดินต่อไปเลย คันนี้เป็น part เจ เอส นะครับทั้งคันเลยครบครบ
กินนี้ดีกว่า โกเคอรี่
ไม่เอาอะพี่
ยังอร่อย
ต่อมาคันนี้เป็นฝาหน้าอิงวันเป็น part เอ็ม ที อาร์ นะครับมีสลูปด้วย แต่โดยส่วนมากแล้วพื้นฐานก็จะมา Type R ทุกคันนะครับผม จะมี Mugen อาร์ ที่ แตกต่างออกไปแล้ว อิงวัน เจ เอส คันนี้น่าจะยังเป็น เอฟ ดี บ้านเราอยู่นะครับสีเทา เอฟ ดี วัน กับ เอฟ ดี ทู นะครับจุดแตกต่างมันมีหลายจุดอยู่เหมือนกันเนาะไฟท้ายแก้ม กันชนหลัง อ่าคันนี้จะเป็น Mugen Type R ทั้งคันเลยนะครับเบาะก็เป็น Mugen ล้อจะเป็น Mugen เหมือนกัน โดยรวมสุดครับคันนี้ แค่เบาะก็แสนฝ่าแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเรามี หนึ่งจุดแปด เนี่ยต้องเจาะ firewall รถนิดนึงเพื่อใส่สายไฟ แต่ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถช่องช่องดูเขาสายไฟเข้ารถมันจะเหมือนกัน แล้วก็แท่นเครื่องจะเหมือนกัน ไม่ต้องแปลงแท่นเครื่อง แต่สมัยเนี้ยเขาเลาะแท่นเครื่องเม็ดองเม็ดอาร์คออกมาย้ายกันได้แล้ว แล้วก็เรื่องภายในก็ไม่ยากครับ ทุกทุกจุดมันเหมือนกันหมดเลย ก็คือสลับมาใส่ได้เลย
ย้ายของได้เลย
นะครับย้ายของได้เลย แล้วก็แพหน้าหลังต่างกันที่ความหนาของเหล็กกันโคลงความหนาของจุดเล็กๆน้อยๆหลายจุดเหมือนกันครับ ที่มันแตกต่างกัน ส่วนภายนอกก็ part เรายกสลับได้เลยครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะ แต่จริงๆถ้าย้ายก็อยากให้ครบทั้งคันจริงๆ เพราะว่าสายฟงสายไฟอะไร เอฟ พี ทู ค่อนข้างซีเรียสเรื่องพวกนี้ ถ้าเช็คมันขึ้นก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ
จบเลยดิ
ทำทีเดียวให้เจ็บทีเดียวให้จบครับ อย่าไปเจ็บหลายที ผมเจ็บมาแล้ว โอเค ขอบคุณนะครับ